สวัสดีครับ วันนี้ ก็ เป็นคลิปเกี่ยวกับ เมื่อนายช่าง เข้าครัวจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เรามี จะทำ จะทำห่อหมกปลา ปลาซิวเออมาไม่ไม่ใช่ปลาซิวมันตัวใหญ่กว่าปลาซิว ห่อหมกปลาก็แล้วกันเมื่อช่วง บ่ายๆไปตลาด เห็นเขามาขายนะ ปลา ปลาอะไรอ่ะ คล้ายๆปลาซิวอ่ะแต่มันตัวใหญ่กว่า ก็ อยากจะกินว่าจะเอามาทำอะไรกิน ทำอะไรได้บ้าง อ่าก็เดี๋ยวจะลองมาดูลองมาทำห่อหมกดูว่ามัน จะ อร่อย หรือไม่ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปว่า เมื่อนายช่างเข้าครัว จะเป็นอย่างไร ความอร่อยจะมีไหม ฝีมือ ฝีมือซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้ามีแต่ฝีมือแบบนั้นแต่ฝีมือเข้าครัวจะเป็นอย่างไร ฝีมือทำอาหารจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลอง ลองไปดูครับว่ามันจะอร่อยไหม ฝีมือจะ เข้าขั้น ได้ไหม เดี๋ยวลองมาดูกันครับ นี่นะครับเราได้ปลามาแล้ว ได้ปลา อ่าจะเป็นปลาตัวคล้ายๆปลาซิวครับ นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง นะครับใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ ชื่อ เสร็จแล้ว ก็คนนะครับคน คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้าคลุกเคล้าสักนิดหนึ่ง เครื่องเคียงเรานะครับก็จะมี นะครับ อันนี้ใบแมงลัก พริก นะครับพริก พริกขี้หนู ข่า อ่าต้นหอมซอยแล้วก็ ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ หอม หอมแดงนะครับ นี่ครับพระเอกของเรา ผัก อืมผักขยงผักขยงนะครับ ผักขยง จะทำให้หอมนะครับ ครับ อ่า ใบตองอ่าเราเตรียมไว้แล้ว ขั้นตอนก็จะ นี่นะครับ เทใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ เทใส่ไปเลย ครับ นะครับ ใช่ครับ ใส่พริกครับ โรยพริกเข้าไป ครับ ตะไคร้ นะครับ ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดนะครับ โรยเข้าไปครับโรยเข้าไป หอม ครับ ใบมะกรูดใส่เข้าไปสักเยอะๆหน่อย ครับ มีหอม หอมแดง ข่า ครับใส่ไปเลย ต้นหอมนะครับ ต้นหอม ใบแมงลัก ใส่เข้าไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พระเอกของเรา ผักขยงผักขยง เสร็จแล้ว คนครับคน คนให้เข้ากันนะครับ ผมจะเน้นเครื่อง เครื่องเคียงนะครับ จะเน้นเครื่องเคียง เสร็จแล้วนะครับ อืม เสร็จแล้วใส่ซอสลงไปนิดนึง นี่นะครับ ซอสฝาเขียว ปึ๊บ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  อ่า อ่าโอเค คอยดูรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ชึบ อืม เสร็จแล้วห่อครับ ห่อเข้าไปนะครับ นี่นะครับ <laughs> ห่ออาจจะไม่สวยงามนะครับ เพราะนายช่างเข้าครัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไป ย่างไฟ นะครับเดี๋ยวเราไปก่อไฟ ครับเสร็จแล้วเราก็เอามาย่างไฟนะครับเตาถ่าน มันจะหอมหอม หรือใครไม่มี ขี้เกียจก่อไฟก็ไมโครเวฟเลยครับ ก็สะดวกดีแต่มันก็จะสู้ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เตาถ่าน มันจะทำให้รสชาติ หอม นะครับหอมกลิ่น ถ่านหอมกลิ่นไฟ ตัวนี้นะครับ เราก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับเราให้มันสุกก่อนให้มันหอมครับ เราก็ได้ย่าง เสร็จเรียบร้อยนะครับดูนะครับ เกรียมกำลังน่าน่ากินเลยครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูว่า จะมีรสชาติเป็นอย่างไรหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อนายช่างเข้าครัวจะเป็นอย่างไรครับ รสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรา มาลองชิมดู ครับเราก็ ย่างเสร็จแล้วนะครับ ลองแกะออกมา ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร หน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ อืมก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะครับ นี่ อืม นี่ครับหน้าตา เออ หน้าตาก็ พอใช้ได้ครับ ดูก่อน แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นอย่างไร นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เป็นอย่างไรครับ อ่าเดี๋ยวซูมไปใกล้ๆเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ อ่า เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ห่อหมกปลาซิวฝีมือนายช่าง
Wow. Okay.
อืม ก็ไม่เลวนะครับ ทำเอง ชงเองชิมเอง
Wow.
อืม
Okay.
ใช้ได้ อืม เดี๋ยวลองอีกคำหนึ่ง แต่รสชาติอาจจะ ไม่เข้มข้นเท่าไหร่
Oh no!
อืม ใช้ได้ครับ ฝีมือตัวเองก็โอเคอยู่นะ อืม อืม แต่ต้องปรับปรุงเรื่องความเข้มข้นนิดนึง
Oh no!
ก็น่าจะ ใช้ได้เลยครับ
Wow.
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
Okay.
อืม นายช่างเข้าครัว <laughs> สวัสดีครับ